Skylight
โอ้โหสามตัวสามตัวโหด
Skylight ที่เป็นไอ้บน skylight ไอคิวบน skylight
กูไม่รู้ว่าตรงไหนมัน
skylight คือดาดฟ้า skylight คือดาดฟ้า
สองเอ้
โอเคมันจะมันมัน
ลอยมา
ยมันโดดประตูประตูดับเบิลดอร์
มันจะเข้าประตูมันมันมันจะเข้าประตูหลังมันเข้าประตูหลังชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
นะ
ใช่ใช่มันเคาะมันเคาะมันเคาะ
ชั้นสองชั้นสอง
เพื่อนสปอร์ตตีน
One op four remaining.
โอเคโอเค
วิ่งอะไรเนี่ย
เอออยู่ในห้องเนี่ยสองอ่ะชั้นสองอ่ะ สต็อกอ่ะสต็อกสต็อก เอ้ย
Friendlies victorious.
เอาระเบิดไปกิน
Hostiles eliminated.
รู้งานจังวะ
โดนได้ไง
<laughs> กลายเป็นกล่องเลยสัตว์
วิวตกแล้ว บนหลังคาน่ะ
ใครตายใครตาย
น่าจะเป็นทวิตมั้ง มันอยู่ชั้นสองมีไลออนกับปิงก้า
ได้เหรอ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
นั่นแหละ
Setting nitro cell.
รู้สึกว่าไอ้ไอ้ไอ้กล้าจะตาย จ่อยอย่างนี้เลยเหรอวะ
มันจะเข้านะถ้ามีใครเข้าในห้องนะ
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละอยู่ในนั้นแหละอยู่ในนั้นขวาน่ะเออตรงนั้นแหละ
ตรงนี้
โอ้โหเล่นเลย
แค่ตรงบันไดระวังเลย
ว้าว ว้าว
บันไดบนบันไดบน
ว้าว
Op four last stop standing.
เล่นสโคปหรือไม่สโคป
ทำไมอยู่บนทำไมอยู่บน
Op four eliminated.
สวย
Mission successful.
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> จริงอะ
เฮ้ยท็อกซิกครับ โหนิ่มเกิน
นิ่มเกินนิ่ม
โต๊ะดำเอ้ยไอโคไอโคอยู่ยาวไอโคอยู่ยาวไอโคอยู่ยาว
สิบตัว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 
พี่ไอโคอยู่ทางขวานะทางขวา bridge อะอยู่ตรง bridge นะไอโคอยู่ bridge นะขอไว้ก่อน
ดูดูดู เป็นปัญหาบอกคนที่ข้างในเนี่ย
มาซี่
หลังเข้าโอ้ยแม่มึงเอ้ย
ตัวตัว ไปสองตัว
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โคตรโรยเที่ย โอ้เลือดแม่งไอสัตว์จะหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
Op four last operator standing.
เอ้ไอโคไอโคพี่พี่เข้าเข้าไปเข้าไปไอโคอยู่ขวาสุดไอโคอยู่ขวาสุดอยู่ตรงอยู่ตรง
เลยแค่โคเลยแค่โค
โอ้
มันนอนอยู่
ทางเชื่อมอ่ะ
เลยแรง
มันนอนอยู่นอน
ใช่ใช่ใช่
นั่นนั่นนั่นอยู่มุมขวาเลยอยู่มุมขวาเลย
นั่นไงอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อย่าแพ้อย่าแพ้รอบมันอย่าแพ้รอบมันอย่าแพ้รอบมัน มาแล้วมามามาแล้ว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 
เข้ามันเข้าสวย
สวย สวย
Op four eliminated.
สวยสวยทีมเวิร์กจังวะ
เฮ้ยมันมาแล้วไอ้สัตว์สองตัว
ถ้าทำไมไม่เล่นบนกัน
เฮ้ย
พ่อต้องพ่อต้องโรย
ทำไมไม่เล่นบนกันวะไอ้เหี้ยไลออน ลงบันไดหลังไลออนลงบันไดแล้วลงบันไดหลังอะนะ
Enemy is about
บันไดหน้าสองตัว
หน้าสองตัวใช่บันไดหน้าสองตัว
มัน
ฟีเซอร์ฟีเซอร์ตัวหนึ่งโอเคหลังตัวหนึ่ง
โทษพีคแย่มาก
เฮ้ยแม่งกูพีไป
เอตัวนะเอ
ไม่ตายเลย
ไม่เล่นฟอร์แอติก
Five seconds. Keep an eye out for Op four attempting to defuse your bomb. You will be detected if you remain in this area. Your location has been compromised.
เดี๋ยวโรเตะให้เดี๋ยวโรเตะ
มารับ ใครยิงใคร rotate ยิงใครใคร rotate ยิงกับดักคนนี้เฮีย
ก็รู้อยู่อะ ไม่ต้องบอกหรอก
เฮ้ยใครทำอะไรใครใครทำอะไรกับดักคนนี้
กู
โอ้ my god เชี่ยงานเนี้ยโลกมันเข้าสบายเลยมึงเอ้าแล้วก็ขันเวลาตรงนั้น โอ้
ด้านบนด้านบน สองตัวนะด้านบนน่ะ
ไม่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 เข้าใจ ไม่เข้าใจมันทำอะไรตรงนั้นน่ะไม่เข้าใจไปแปะระเบิดวะฮะ
ด้านบนสองตัว
ฟิว
Be advised, Op four has located a bomb.
แม่มึง เอ็ดไม่ตาย
เฮ้ยขวาขวา
ถ้ายิงทำไมเมื่อกี้จบแล้วน่ะ
เอ็ดแม่งไม่ตายยัดแม่มึงเอ้ย
เออ
มันเจาะบีนะมันเจาะบีแล้ว
ไอ้กลุ่ม signal disruptor กูรัวๆเลยฮะ บันไดไอ้ attic มา attic มา attic มาห้องใต้หลังคา ที่มันกูกูกูได้แต้มรัวๆเลยไอ้สัตว์อะไรวะน่ะ
นิ้ว นิ้วโดนนั่นแหละ
กูตายแล้วกูตายแล้ว
Friendly, last operator standing.
ไม่
หลังเลยหลังเลย หลังอีกหลังอีกหลังอีกเล็งตรงนั้นเล็งตรงนั้น
แอดโลแอดโล
โคตรตรงไหนบ้างวะเนี่ย
Op four has located a bomb.
วางกำลังวางกำลังวาง
เฟกเฟก
Op four, last operator standing.
แล้วที่เอ็ด
เฮ้ยเอดับเบิลวินโดว์ตรง B เอ้ยใช่ไม่ตรง A ตรง
หน้าหน้าต่างใหญ่ใช่ไหมหน้าต่างใหญ่ใช่ไหม
A ตรง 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 A
กูกูดูกล้องไว้แค่นั้นแหละ
A บอกว่า A
ไม่มีอ่ะเอไม่มี
ไม่ double window เห็นอยู่
ก็คือก็คือหน้าต่างใหญ่ใช่ไหม
ใช่ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
โอเค
อะไรน่ะ
ดูดูตะคนนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ตรงหน้าต่างตรงหน้าต่าง
มันไม่มันไม่ defuse นะ
มันเข้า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 มันยิงมั่วมันยิงมั่ว
ยิง ยิง B
มัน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 พี่พี่สวย
Go. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
นี่มีการสายย่อเอเคสายย่ออ่ะดูอยู่ดูอยู่ หลังโล่ใช่ไหมหลังโล่
เฮ้ยจะขึ้นมาแล้วจะขึ้นมาแล้วจะขึ้นมาแล้วตรงนั้นน่ะตรงนั้น
แอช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 
ต้องโดนแทรปก่อนนะ
ก่อนดิใครก็ได้จัดการเลยเดี๋ยวมันเล่นโดนตัวอยู่
รอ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 ดีกว่า
ห้องซ้ายห้องซ้ายอีกระวัง
เล็งอยู่เล็งอยู่
รอรอรอดีกว่า
อีกอยู่ห้อง
ไม่อยู่พีเตอร์
เธอไม้เธอไม้เธอไม้
ไม่อยู่พีเตอร์พีเตอร์พีเตอร์
Op four last.
อีกอยู่ข้างบนนะ
ตรงนี้มองอยู่นี่ติดกำแพงเลยติดกำแพงมันอยู่นิ่งอยู่นิ่งยิงมันเลยยิงมันเลยชิดชิดขวามุมเลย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 ไม่เกี่ยวอย่าแพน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 นะยิงกันนะ
เฮ้ย
มึงต้องการอะไรออกไป ปากมึงแหละโดนโดนไม่โดน
Op four last stop standing. Defuser is active, protected at all costs.
Drone activated.
Op four eliminated.
Bob here.
Mi pa ชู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 
Op four last stop standing.
Op four eliminated.
คุรโว
Mission successful. Friendly, last operator standing.
เย้เอาเชี่ย
One op four remaining. Friendlies victorious.
Easy bro.
Hostiles eliminated.
โอ้มันยิงเพื่อนเนี่ยลมบีเข้าเยอะจัดไอ้เหี้ยบีแม่งอันตราย
Swapping mags.
กูพีคดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ยพีคกูแตกนะเนี่ยโอ้เล่นโลเล่น โล
Friendly, last operator standing.
เลย
กูบอกแล้วว่ามันมีแคส
มันไม่ใช่แคนมันไม่แคนไม่ได้ฆ่ากูแต่กูหมวกหมวกมันโล่เลยหรืออะไรเนี่ยลุกอะไรเนี่ยเอ้ยสวย
Sorry I'm new.
If it runs on batteries, I'll see.
เอ้า ไอ้ตังวิ่งวิ่งมา plant ได้ปะ เนี่ย plant ไอ้ตรงตรงนี้เลยชิดหน้าต่างตรงนี้เลย
Defuser is active, protected at all costs.
เฮ้ยเฮ้ยโลโลโลวิจินวิจิน
เอ้า
กูโลอยู่แล้วกูเลือดอยู่สามสองไอ้เหี้ยแต่เป็นต้องสองตัว
ไอ้เฮกกล้องจากไหนวะ
เอ้ยมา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 แล้วมาแล้ว คาเวล่าคาเวล่า
Op four last stop standing.
เอ้ยเอาว่ะ
Op four neutralized. Mission successful.
เฮ้ยแม่ง
เออ
โผล่
เออเดี๋ยวกูโทรให้ ได้ยังไง ได้ยังไงได้อยู่แล้วเพื่อนเพื่อน โทรศัพท์อยู่ข้างๆกูเลยเนี่ย
อ่ากูไม่รู้แคลสอยู่ไหนวะ
ตายแล้ว
You're exposed.
เอาโทรศัพท์ไปกิน
One op four remaining.
เป็นไงล่ะมึงอยากเล่นแคลสดีนัก
Op four
ไอ้สัส
อยากเล่นแคลสดีนักเป็น
eliminated.
ไงเจอกูเขาพี่เต๋ามาไอ้นะ
Friendly mission successful.
คาบิตะอ๋อ กำลังกำลังกำลัง reset โทรศัพท์อยู่
เออ
แตกแล้ว สวย
มันเข้าไซต์มาแล้วเหรอ
เออเข้าไซต์มาแล้วเพื่อน กูโดน stun นั่งเออเลย โซเฟียโซเฟีย เอเค
Op four has deployed a defuser. You need to destroy it. Defuser located. Disable it.
น่าจะไหวอยู่
Op four, last stop standing.
เอ อ โชว์ดิโชว์ดิ มีร่าใช้กระจกตรงไหนเนี่ย กูไม่เห็นแม่งตะ
ไม่รู้มัน
มันตั้งตรงไหนของมัน วะ
You have entered an enemy-controlled area.
เออมันตั้งแล้วมันตั้งแล้ว
Your location has been compromised.
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยออกไปตัด
The defuser is no longer in your possession.
อ่า มีด็อกด็อก
The defuser has been secured.
มาละ
Must recover the defuser.
โอ้ย ปิงเยอะ ทำไมปิงมันเยอะเนี่ย
The defuser has been recovered. Last operator standing.